อ่าสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัวแผ่นเซาะร่องนะครับ อันนี้เป็นแผ่นเซาะร่องนะครับ ซื้อมาจากโฮมโปรนะนะครับ แผ่นหนึ่งเนี่ยมันจะประมาณเมตรหนึ่งมั้งนะครับ แล้วก็กว้างก็ประมาณเนี้ย กว้างกว่านี้หน่อยหนึ่ง เพราะว่าอันเนี้ยตัดออกประมาณ สองสาม เซนนะครับ ตัวเนี้ยไม่ไม่ได้ใช้อะไรกรีดปูนนะเนี้ยคือใช้แผ่นเซาะร่องตกแต่งนะครับ ลองดูเป็นแนวทางนะครับ ผมคิดว่ามันสวยดีนะครับ ก็เนี้ยซื้อมาสามแผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งประมาณนี้เมตรหนึ่งนะครับ ก็อันนี้แล้วก็เติมอีกเมตรหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็เวลาทาสีแล้วดูมันสวยดีนะครับ ใช้สีเข้มตัดกับขาวนะครับ ก็มันเป็นสีตัดนะครับ ของผมจะตัวบ้านเนี่ยสีตัดข้างล่างเนี่ยจะใช้สีเข้ม แล้วก็สีข้างบนเนี่ยจะใช้สีเทาอ่อน ตรงนี้เป็นตัวเล่นลูกเล่นนะครับ เราก็ใช้สีตัดข้างล่างตัวบ้านเนี่ยมาทาตรงนี้ตัดคู่กับขาว ผมว่ามันก็โอเคเลยครับทำให้ดูแบบเออมีอะไรหน่อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไอเดียนะครับเผื่อเอาไปใช้กันได้นะครับ สวัสดีครับ